ผีถ้วยแก้ว เรื่องนี้เป็นเรื่องของขิม นักเรียนหญิงชั้นม หก ที่ต้องเดินทางไปเข้าค่ายของชมรมที่จังหวัดเพชรบุรี เรื่องที่ขิมกำลังจะเล่าต่อไปนี้ เป็นอะไรที่ติดตาขิมมาจนถึงทุกวันนี้เลยทีเดียว เราเดินทางกันไปกับสมาชิกชมรมทั้งรุ่นเราและรุ่นน้องประมาณ สี่สิบ กว่าคน ไปกันด้วยรถทัวร์คันเดียว โดยระหว่างทาง เรากับเพื่อนก็จับกลุ่มคุยเรื่องผีกันในรถ กับต่าย เพื่อนสนิทและรุ่นน้องอีกสามคน เล่าไปก็ทั้งกลัวทั้งขำกัน และตอนนั้นไม่รู้เราคิดยังไง ด้วยความที่สมัยนั้นยังเด็กเลยอยากรู้อยากลอง เราชวนเพื่อนกลุ่มที่เล่าเรื่องผี ว่าคืนนี้เรามาลองเล่นผีถ้วยแก้วกันไหม คืนนั้นเราก็ได้มาพักอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง เป็นตึกเก่าหน่อย แต่ค่อนข้างสูงใหญ่ หลังจากกิจกรรมของชมรมจบ รุ่นน้องสามคน ก็มารวมตัวกันที่ห้องของเรากับต่าย เพื่อที่จะเล่นผีถ้วยแก้วกัน แต่ตอนนั้นก็ทำกันง่ายๆ โดยเอาแก้วน้ำของโรงแรม แล้วก็กระดาษเขียนจดหมายมา ต่อๆกันเขียนเป็นตารางขึ้นมา แล้วก็จุดธูปหนึ่งดอก ที่แอบออกมาจากล็อบบี้โรงแรม ที่เขาคงไว้ใช้สำหรับไหว้ศาลพระภูมิ เราก็จำมาจากที่เคยอ่าน คือให้นั่งล้อมเป็นวงกลม จับมือกัน แล้วพูดว่า ขอเชิญวิญญาณเร่ร่อนที่อยู่บริเวณนี้ จงเข้ามาในถ้วยแก้วเถิด เราต่ายและรุ่นน้องอีกสามคน ก็เอานิ้วแตะแก้วกัน ตอนนั้นทุกคนดูกลัวกันมาก เราก็เริ่มถามว่า วิญญาณที่มาเป็นชายหรือหญิง แต่ตอนนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราเลยอยากแกล้งเพื่อน เราค่อยๆดันแก้วไปที่ตัวยอผู้หญิง ทุกคนร้องตกใจมาก ถามว่าใครดันหรือเปล่าอ่ะ ก็ไม่มีใครตอบ จากนั้นต่ายก็ถามต่อว่า เป็นอะไรตายอ่ะ ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีก เราก็เลยดันแก้วอีกครั้ง ไปทีละคำว่า กระโดดตึก ถึงตอนนั้นต่ายกับรุ่นน้องก็เอามือออกจากแก้วด้วยความกลัว สุดท้าย พวกเราก็พับกระดานเลิกเล่นไป โดยที่เราก็ไม่ได้บอกว่าเราเป็นคนแกล้ง จากนั้นรุ่นน้องทั้งสามคน ก็แยกกันกลับห้องตัวเอง ส่วนต่ายก็ขอตัวนอนก่อน เราก็ปิดไฟห้องให้ แล้วเราเข้าไปอาบน้ำ พอเราอาบน้ำเสร็จ ก็จะมาทาครีมที่โต๊ะเครื่องแป้ง ห้องก็ค่อนข้างมืด พอเราเปิดไฟที่โต๊ะเครื่องแป้ง สิ่งที่เราเห็นในกระจก กลับไม่ใช่ตัวเรา แต่กลับเป็นผู้หญิงที่คอหักพับมาที่ไหล่ และใบหน้ามีแต่เลือด เราร้องกรีดลั่น จนต่ายตื่นขึ้นมา ถามว่าเป็นอะไร รุ่งเช้ามา เราก็มาเล่าให้ทางโรงแรมฟัง และก็ได้ทราบว่า เคยมีแขกผู้หญิงคนหนึ่ง กระโดดตึกลงมาตาย แต่เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเกือบสิบปีที่แล้ว ฟังอย่างนั้น เราก็คิดในใจว่าที่เราเห็นเขา อาจจะเป็นเพราะ เราไปเรียกเขามาเอง จากนั้น เราก็ไม่เคยคิดจะเล่นผีถ้วยแก้วอีกเลย ฆาตกรรมในหอพัก เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์จริงสุดสยอง ที่เคยเป็นข่าวหน้าหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว ก๊อฟเป็นนักศึกษาชั้นปีสี่ ที่ได้ย้ายมาอาศัยอยู่ในหอพักเล็กๆแห่งหนึ่งในจังหวัดปทุมธานี หอพักนี้มีทั้งหมดสี่ชั้น และก๊อฟอยู่ชั้นที่สี่ ห้องสี่ศูนย์เจ็ด ก๊อฟเล่าว่า ทุกเย็นวันพุธและศุกร์ ผมจะไปเตะบอลกับเพื่อนหลังเลิกเรียนเสมอ และวันหนึ่ง หลังจากเตะบอล และกินข้าวกับเพื่อนเสร็จเป้เพื่อนสนิทกับผมก็มานอนด้วยที่ห้อง ในคืนนั้นเอง ราวๆตีสอง ผมหลับไปแล้ว แต่ก็ต้องตื่นขึ้นมา เพราะได้ยินเสียงน้ำจากฝักบัว ดังมาจากห้องน้ำ ตอนแรกก็แปลกใจว่า ทำไมไอ้เป้มันถึงมาอาบน้ำตอนดึกๆวะ แต่เมื่อลุกขึ้นมา เป้กลับยังนอนอยู่ข้างๆผม และ เสียงน้ำ ก็ค่อยๆหยุดลง ผมตัดสินใจปลุกไอ้เป้ขึ้นมา และเล่าให้ฟัง และเราทั้งคู่ก็ไปที่ห้องน้ำ แต่ก็ไม่มีอะไร ตอนนั้นเข้าใจว่าคงเป็นแรงดันน้ำผิดปกติหรืออะไรสักอย่าง ผ่านไปไม่ถึงอาทิตย์ ผมกลับมาที่ห้อง ตอนดึกเพราะต้องเตรียมกิจกรรมของมหาวิทยาลัย และผมก็ตัวสกปรกมาก และเหนื่อยมากๆ จึงตรงเข้าห้องน้ำอาบน้ำทันที ปกติผมจะเป็นคนก้มหัวสระผม ระหว่างสระผม ผมได้กลิ่นหอมของแชมพูปนกับกลิ่นเหม็นๆเป็นระยะระยะ ก็แปลกใจว่ากลิ่นอะไร จึงลองมองไปที่ท่อระบายน้ำที่พื้น ผมเห็นเส้นผมยาวๆจำนวนหนึ่ง ซึ่งแปลกมากเพราะผมไม่เคยพาผู้หญิงผมยาวเข้ามาเลย คืนนั้นผมนอนคนเดียว และเวลาตีสอง ผมก็ต้องตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เพราะเสียงน้ำจากฝักบัว ตอนนั้น ผมเริ่มใจคอไม่ดี จากนั้นไม่นานมันก็ค่อยๆหยุดไปเองเหมือนครั้งก่อน ผมจึงลุกไปเปิดประตูห้องน้ำดู แต่ครั้งนี้ กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงมาก ผมรีบปิดประตูและออกจากห้องลงไปข้างล่าง ที่ชั้นหนึ่ง ผมเห็นรถตำรวจและรถร่วมกตัญญูมากมายจอดอยู่ ผมถามคนแถวนั้นว่าเกิดอะไรขึ้น มีชายคนหนึ่งบอกว่า เขาขึ้นไปดาดฟ้ากัน ผมจึงตามขึ้นไป สิ่งที่ผมเห็นคือ เจ้าหน้าที่ กำลังเปิดแท้งน้ำ นำเอาศพขึ้นอืด กลิ่นโชยตลบของหญิงสาวคนหนึ่งออกมา ผม และเพื่อนบ้านในหอพักถึงกับอาเจียนออกมาทันที เมื่อนึกว่าที่ผ่านมา เราใช้น้ำที่แช่ศพเน่าอยู่ในแท้ง ภายหลังตำรวจสืบคดีได้ความว่า หญิงผู้นี้อาศัยอยู่ที่หอพักนี้ และถูกฆาตกรรมอำพราง โดยใช้ของแข็งทุบหัวและรัดคอ ก่อนนำศพห่อหุ้มด้วยถุงดำ หมกในถังน้ำขนาด สองพัน ลิตรบนดาดฟ้าของหอพักหลังจากนั้น ผมได้ย้ายออกจากที่นี่ และก็ได้คิดถึงเรื่องประหลาดที่เกิดขึ้น อาจจะเป็นเพราะวิญญาณของเธอนั้น ต้องการจะบอกอะไรกับผมก็เป็นได้ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เรื่องเล่าใหม่ๆจากพวกเรา